มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่งมอบนี่เลยงานทรงคุณค่าสำหรับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็คือวัชระคริสตัลควอตซ์นะคะจากธรรมชาตินะคะแล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้ที่เราได้นำเข้ามาอันนี้เป็นรอบ2สำหรับรุ่นนี้นะคะรุ่น9แฉกน้ำหนักอยู่ที่35กรัมกว่าเลยนะคะก็สำหรับรอบที่เราได้นำมานี่เป็นรอบ2ก็จะเป็นรุ่นที่มีใบ cer มอบไปให้ด้วยนะคะเป็นใบ cer เฉพาะนะคะตอกด้วยมีรหัสนะคะยืนยันในเรื่องของงานที่ สร้างสรรสร้างออกมานะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นคริสตัลควอตซ์ธรรมชาตินะคะมาพร้อมกับ เชือกนะคะเป็นเชือกที่สามารถนำมาห้อยคอได้เลยนะคะอันนี้ก็ออกมาเรียกว่า สวยใสเลยนะคะ สวยงาม นี่ค่ะ เป็นวัชระ9แฉกนะคะ ซึ่งก็ถ้า9แฉกนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าด้วยของเนื้องานแล้วก็ด้วยของราคาก็จะ special กว่านะคะทั่วๆไปที่เป็น5แฉก นี่เราก็จะเตรียมแพ็คส่งมอบไปนะคะให้กับลูกค้า นี่เลยเราก็จะใส่ bubble ใส่กล่องให้เรียบร้อยเลยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็นำมารีวิวนะคะให้เห็นงานกันสำหรับท่านที่สนใจเป็นงาน pre-order นะคะก็ต้อง สั่งนะคะสั่งแจ้งมาว่ามีความสนใจเดี๋ยวเราก็จะทำการ pre-order ให้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 15-20 วันโดยคร่าวๆนะคะ ใสมากเลยค่ะโอเคค่ะเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ